สบายดีพี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง พ้อกันในวันที่ สิบเดือนสิบสองพัน ยี่สิบห้าพี่น้อง กู้เขายาม แลง โดยรถไถ ห้างสยามของไทยเนาะ รถ สยามของไทย คนลาวใช้เป็นอันดับหนึ่งพี่น้องเอ้ย อันดับหนึ่งเลยสำหรับ รถ ไถนี่เนาะรถไถเดินตาม ต้องของไทยพี่น้อง คนลาวเราใช้ขนาดเลย นิยมใช้เป็นอันดับหนึ่ง ขนข้าวก็บ่มีคา แข็งแรงบึกบึน โอ้ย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  จับดีๆนะลูกเด้อ สั่นเลยลงรถให้อ้ายจอดจังลง เออลงรถอ้ายจอดเลย เหยียบลงในตี้หัวหน้าเออ ขนข้าวพี่น้องขนข้าว โหคิดไปนะ <laughs> ซูเปอร์เฮ็ด
สูงก็จากลงหมดเว้ย
<laughs> โดดอย่างเดียวบ่ <laughs>
มาเลย เดียวมัน เอาว่ะ
เราอยู่ล่าง เรา
มีล่างเงาแล้วยังล่าง
ขนขึ้นไปแล้วรถหนึ่งพี่น้อง โอ้ยอันนี้เป็นรถที่สอง เขางามขนาดปีนี้ เม็ดรับทราบเลยพี่น้องเอ้ยโอ้ขอโทษขออภัยนี่ งามเลย เม็ดเป็นเม็ด โอ้หนักขนาดเลย หนักคึกๆ เต็มรถเอียดเลยพี่น้อง จะน้อยเฮาอยู่นี่แล้วเฮาถ้าเก็บเข่าไปกองกันบรรลดลงมาจังสบาย
ไปขึ้นน้ำรถก่อนนี่
จักเอาขยะขยะขึ้นก็ขึ้น ว่าห้องประดำนี่มาเบิ่งอันนี้แห่งสุกเลยแถวนั้นเนาะ
โอ้ยพ่อเกี่ยวเลยได้หน้าประดับ
มันสิขอบเลยใบวีมุนมาเลย
แห่งก็สู้กว่าจุ่มเฮาเกี่ยวหมูเจ้านี่
เออก็กว่าแล้วนั่นน่ะ ห้องดำก่อนเฮา
มันนอน ยังไข่ใจไข่ ยังไข่ไข่ ไข่ยังไข่พยานอยู่ตรงนี้
ยังเหลืออีกสามไห้ กับ
ทำให้ป้าย
สามไห้อีกน้อยหนึ่ง ไปคืนไปหาปล่อยควายผู้ลัดลงมา
โอ้บายบาย
ที่หก
ไปแล้วเลย
สิบเจ็ด
ไปพาขึ้น
เจ้าคือไปแล้วก็บอกให้มโนแก้ให้เจ้าก็ไล่ลงมา
พยุง
ไม่บอก
เที่ยงอย่างขวด อย่างงานขัน
เกี่ยวกับผูก ผูกมันจะผูกมันยองเขาประดำติ ไปหน่อย
บอกคอยหน่อยมันบอกมาแล้ว โอ้ย
อ้าว เย้ หัวที่กี่ต้มเหยียบ
เกิดเรื่องเลยพี่น้องเลย สบายดีพี่น้องสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านพอกับเขยหล่าคือเก่าพี่น้องพอกันในวันที่สิบ วันที่สิบเดือนสิบสองพัน สิบเก้าสองสองพันสิบห้าพี่น้อง เฮ็ดในใดบ่ได้มีชิปบ่ โอ้ย ตายเลยพี่น้องไอ้โทรศัพท์ต้องลัง ช่วงนั้นเกิดเหตุชุลมุน โทรหากันดู โทรศัพท์เหีย โทรศัพท์เสีย โทรศัพท์ไอ้ลัง เบิ่งสภาพสิไปเห็นบ่บาดนี่ ลื่นหีบสิบ โอ้ยจะเฮ็ดแนวใดดิ คันมันอยู่แถวนี้คันมันอยู่แถวอื่นใครอยู่เนาะ ลงมาจังให้เขาโทรหาคันอยู่ในนี่โอ้โห
เออ
อืมมันก็ เห็นเห็นเห็นก็บ่รอดแหล้ว ขี้ต้มก็รอด โอ้ย เกิดเรื่องจนได้พี่น้องเอ้ย โทรศัพท์เหีย โอ้ยผัดบ่ฮีดไว้เฮ้ย ไปหาหม่องอื่นมึงดู หม่องที่อันเฮาก็บ่มีเพจกันอีก คันหม่องอื่นนะโทรหาก็ติดอยู่ดอก คันหม่องนี้รับรองเลย บ่มีบ่เบิ่งคักแล้ว แถวทุ่งน่ะ
เออ
โอ้ย
อยู่อันอยู่นอกอ้วน
เป็นบ้า
โอ้ย
แม่ช้อนเป็นบ้าอะไรนี่ สบายดีพี่น้องโว้ยแม่ช้อนเป็นบ้าโทรศัพท์อีน้ำบักอ้วนเผาอ่ะ
มาตรงบ่ยืด
อีน้ำบักอ้วน
ตรงบ่ได้พูดสิ
มั่นใจบ่ว่าอยู่นำหมอทิว
มันใจมันใจ
เออใครอยู่ดอกจ้ะ
คันว่ามันลงนี่นะมันบ่เห็นเลยแหละคันว่ามันคันบ่อยู่ว่าอยู่หมองใหม่นะเนาะ
เออ โอ้ ยเนาะ
โตอยู่เทิงพูแม่นแม่นแม่นหมอส่งเพลงเอาอยู่
อีหยัง โอ้ย แม่นอยู่บ่เกิบโตนั่นน่ะนะ แม่นบ่เกิบโต
บ่แม่น
โอ้ยเกิบก็บ่แม่น สมมุติเฮาไปถอดไปอะไรเกิบไปใช้ โอ้ย
โอ้ยแม่ช้อนนี่พอแห้งเลยนะเฮ้ย
ใกล้สิสุกแล้วครับปลาดำกับพี่น้อง ได้ยินข่าวว่าพายุสิมา เราก็ต้องเผากู้เนาะ เผาเกี่ยวเผากู้
ข้อยสิถารางวัลคนขยันก่อนข้อยก็มาคนเขาคือกัน มาบ่อยากได้บ่บ่ได้บ่บ่กินได้อยู่แม่ กินเขาได้เงิน กินได้อยู่แม่
ใครแต่มันลมพี่น้องเอ้ย อากาศกาแดดอยู่แต่ลมมันก็เย็น เย็นสบาย ยังอีกประมาณรถหนึ่ง คันสิหมดเด้ รถหนึ่งหรือรถป้ายพู้นแหละ พยายามให้มันได้รถหนึ่งเนาะ ให้มันแล้วซะรถหนึ่งนี่ ไปเก็บมาเด้อเก็บมาใส่นี่ รถหนึ่งน่าสิหมดอยู่ดอก สอนโหลดบ่ อ้าว ผลกระตกบาทนี่ คันหน้าธงนี่มันบ่อยากรอดนะ หน้าธงนี่มันหน้าผลกระเทียว หน้าธงนี่มันหน้าผลได แต่ใครอยู่ดอกตกน้ำงนเมฆซื่อๆ <laughs> ปีใดปีนั่นพี่น้องเอ้ยฝนมาเลย โอ้ขนาดธงนี่เลย ฝนตกโละพี่น้องเอ้ย บ่เคยว่าบ่ตก คอยหรือแห้งแห้งหรือคอยก็แม่นตกต้องได้ตก โอ้ แต่น่าสิพอปานใดดอกเนาะน่าสิตามมวลเมฆ โอ้แห้งแห้ง แห้งได้ แห้งแห้งพี่น้อง คลิปนี้ก็ลาก่อนเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พบกันใหม่คลิปหน้าสบายดี